สวัสดีครับ อยู่กับนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้นนท์ก็จะมารีวิวเป็นกระเป๋า KitKat นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนนท์รีวิวกล้อง KitKat หรือหมวก KitKat นะครับ ก็สามารถไปดูด้านบนได้นะครับ นนท์จะแปะลิงก์ไว้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ที่นนท์จะมารีวิวคอลเลกชันใหม่ในเซเว่นนะครับ ไอเทมตัวที่สามนะครับ จะเป็นไอเทมของ กระเป๋า KitKat นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันอยู่สามสีด้วยกันนะครับ ส่วน KitKat นะครับจะเป็น หนึ่งชิ้นนะครับ จะ น้ำหนักอยู่ที่สามสิบห้ากรัมนะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่สองห่อด้วยกันนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นหน้าตาของกระเป๋าหรือยังครับ ถ้าอยากเห็นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็สามารถกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ นนท์ก็แกะทั้งสามกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบสีดำนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนนท์ให้ดูด้านหลัง นี่ ตัวสายสะพายนะครับ ก็ เป็นเนื้อผ้าดีนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเนื้อผ้าแบบเบลต์นะครับ นนท์จะบอกว่าคล้ายๆกับยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ จะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ส่วนสีขาวนะครับ ใครที่ชอบความสะอาดนะ สีขาวนะ ตัดด้วยลายแดงนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ แล้วใครที่ชอบสี สดใสนะครับ สีแดงเลยครับ คาดด้วยลายขาวนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง แบบนี้เลย และคลิปนี้นะครับ ที่นนท์ทำขึ้นนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเป็น หนึ่งทางเลือกนะครับ ในการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อสีไหนนะครับ นะ No sponsor นะครับ เราจ่ายเองล้วนๆนะครับ ราคานะครับต่อหนึ่งชิ้นนะครับ อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ แล้วส่วนตัวนะครับ นนท์ก็จะเป็นคนชอบสีดำนะครับ สีดำจะเข้ากับทุกชุดนะครับ นี่นี่เลย เดี๋ยวนนท์จะปรับสายสะพายนะครับ นี่ก็สามารถ ใครที่ตัวเล็กตัวสูงตัวอะไรเนี่ยก็ สามารถปรับได้นะครับ เขาก็คิดมาเผื่อเราแล้วเนาะ แล้วก็ใส่แบบนี้ อ่า เท่ๆเลย อยากจะดูด้านในไหมครับ ด้านในก็จะ มีที่ใส่ของนะครับ ส่วนนนท์ได้ใส่เป็นบับเบิ้ลไว้นะครับ เพื่อในการถ่ายรูปจะได้สวยนะครับ นี่ด้านในก็จะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่กล้องมาด้านนี้ครับ จะมี ที่ใส่ของนะครับ จะเป็นกระเป๋าอยู่สองใบนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นแบบ โล่งๆเลยนะครับ จะเป็นโล่งๆเลย ใส่ของได้เยอะเหมือนกัน แล้วตัวผ้าก็จะเป็นแบบ ผ้าใบนะครับ เป็นผ้าใบ ไม่ได้หนามากนะครับ เป็นผ้าใบบางๆหน่อยนะครับ แล้วด้านหน้านะครับ ก็จะมีซิปนะครับ เป็นซิปเล็กๆ ก็สามารถ ใส่ของกระจุกกระจิกเหรียญได้นะครับ นี่ ใหญ่อยู่นะ ใส่ของได้เยอะอยู่นะ ใส่กระเป๋าตังค์ ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นนท์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกับนนท์ได้ใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ